หลวงปู่ทวดก็เป็นเกจิอาจารย์เนาะตั้งแต่พระพุทธกาลมาแล้วนับหลายสิบปีร้อยปี ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธของเฮาของคนไทยของเฮาท่านศักดิ์สิทธิ์มากก็เลยอยากนิมนต์ท่านจากเขตภาคใต้ให้มาอยู่ของเขตภาคอีสานก็รู้สึกปิติรู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญครับรู้สึกแบบเป็นที่สุดนะที่สุดของครอบครัวครับที่ได้มาถวายหลวงปู่ทวดให้วัดวารีเกษมราษฎร์เพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษนะเพราะว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็อยู่วัดวารีเกษมราษฎร์ก็เรียนเชิญญาติพี่น้องแถวบ้านแถวอำเภอหนองฮีเฮาหรือใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็เชิญกราบนมัสการหลวงปู่ทวดได้ที่ วัดใหญ่วัดวารีเกษมราษฎร์นะครับ
อาหารมาจับพี่น้ำเอาจับมาแล้วกันน้ำเบิดหลามอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็ จังถวายจับไปเลย
มามาเลยมา
ศิละบ่ดอกเออ
ตันมานั่งนี่ มานั่งนี่เลย
ผู้ถวดผู้ถวดเอ้ยเหยียดขาเหยียดขาให้มัน
มากับตัน
ซึนขอดีๆตรงๆให้แน่น
เอาปล่อยบานอ่ะสาธุสาธุเอาปล่อยทั้งหมด <laughs> อ่าถวายเรียบร้อยแล้วเด้อบาน
อาจารย์กูเลย
ถวายปู่ทวดเพื่อปัดขจัดปัดเป่าความเจ็บไข้ได้ป่วย โรคาพยาธิทั้งหลายหายไปเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าบ้านเฮาเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยหลายเพิ่นก็เลยอยาก เป็นจิตเป็นกุศลอยากถวายหลวงปู่ทวดเพื่อขจัดความ เจ็บไข้ได้ป่วยขจัดโรคขจัดภัยจากชาวบ้านของพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนก็ขออนุโมทนาบุญน้ำเจ้าภาพทุกคนเด้อบานต่อไปกัน รับพร เด้อบานเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะเอโตทินังเปตานังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสเมนชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถา สพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวาทันตุ อายุวันโนสุขัง ภารัง อ้าวให้สมปรารถนาเด้อเอวังโหนตุเอวังโหนตุเอวังโหตุ อันถวายหลวงปู่ทวดนี่ก็เป็นถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาเนาะจ่ายในพระพุทธศาสนาถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาให้เฮาระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้อยู่ในใจเฮาเพื่อความดีของใจเพื่อมีกำลังใจให้สู่กับการกับงานกำลังใจทุกๆด้านเป็นกำลังใจของเฮา สืบไป ในความเจริญก้าวหน้าของเฮาสืบสืบต่อไปเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะให้เจริญรุ่งเรืองสถาวรสืบต่อไปในอนาคตการข้างหน้าต่อไปจะว่าฮอดลูกฮอดหลานเฮาพุ่นละ